สวัสดีค่ะเช้าวันอาทิตย์ มื้อนี้แม่พว่าสิพาไปเก็บสตรอเบอรี่ปกติปีที่แล้ว ปีที่แล้วบ่ได้ไปจ้ะบัดนี้ปีนี้ยายอยู่ก็เลยสิลองพายายไปเบิ่งยายเราบ่เคยไปเก็บ แต่ตอนนี้มันอ่าพี่สาวมันโทรมาอ่าคุณยายอยู่บ้านพี่สาวจ้ะแม่แพรวาก็เลยสิขับรถไปเฮียนพี่สาว ไปไปหาพุ่นจะรถคันใหญ่เอารถของพี่สาวไปจ้ะสิพาไปเก็บยายเก็บสตรอเบอรี่เบิ่งว่าคุณยายสิตื่นเต้นบ่จ้ะเราบ่เคยเก็บเราบ่เคยเห็นต้นสตรอเบอรี่เด้โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันบ้านพี่สาวจ้า
เดี๋ยวนี้ก็ถึงแล้ว
แล้วถึงบ้านพี่สาวแล้ว ฝากคันหนึ่งด้วยนะคะ Car Care Service พี่เคยเพิ่นล้างรถเอารถมาให้เพิ่นล้างพอดีนี่ค่ะคุณยายมื่อนี้สิไปลักผักที่สิไปลักสตรอเบอรี่ไปลัก
สิไปลักสตรอเบอรี่ <laughs> ไปเก็บสตรอเบอรี่จ้า
นี่เจ้าของสวนผักมันน่ะยายคุณยายทองมาลักผักเพิ่น <laughs> กลับมาบ้านตกใจบ่
คนปลูก คนปลูกไม่ได้กินคนกินเนาะเอาไปปลูกใช่ไหม
เอาไปแจก
เอาไปแจกไหม
ปลูกโอ้โอ้
ยอยอ
I know. Oh my God. We know that what we gonna do. My goodness. Right? Oh, hi, say hi to to the camera, everybody.
Hi คุณยาย คุณยาย คุณยายมื้อนั้นรักบ่รักธรรมดาได้มีซึ่งมาเสียไปเพื่อผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเด้
เออ เอาจะปลูกไว้ต่อเด้ออยากได้ก็บอก
เอาได้บุญเนาะมีเพชร
สิลงอีกเด้สิ
เอาปลูกพัดให้บุญตัวนี้ปลูก
เออจะลงอีกจะลงลื้อลื้อสวนแล้วจะลงใหม่
ก็เมื่อวานเขาทำข้าวมันไก่เขาก็ใช้ผักชีมีนั่นแหละ
เออ เอาไปหน่อยมีลื้อแล้วลื้ออีกเมื่อเช้าเนี่ย
แล้วเราก็ถามว่ายังมีผักชีลาวไหมเพราะว่าวันศุกร์ที่ทำงานเขาจะทำแกงอ่อมกันอีก
อืมมีมีปลูกให้อ่า
ก็เลยว่าเดี๋ยวไปดูก่อนนะ โอ้ยปลูกผักก็ได้บุญเนาะยายเจ้า
โอ้ยได้บุญตัวเฮ็ด
เอาคนคนปลูกชื่นใจได้ได้ดู
เออเอามันนั้นก็ไปแบ่งให้ป้าหนูด้วยไงนะมีเพราะหนูไปแวะให้หาลูกแล้วก็ไปแบ่งให้ป้าหนูด้วยด้วยผักชี
เหรอ เมื่อคืนมีก็เอาไปอีกเมื่อคืนเออ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามีตัดตัดรากไว้เด้
ไปทำ เออรอบนั้นหนูไม่ได้ตัดหนูให้ไปทั้งนั้นเลย
มีเสียดายอยู่เขาทิ้งเขาไม่ใช
เออ อ๋อเห้ รอ I don't know ถ้าเกิดรู้ก็จะจะตัดให้อยู่เพราะหนูเก็บราก
เอามีเอาไปเลย
เออเนี่ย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 ฝ่าไล่ๆสิเขาว่าเห็ดออกแม่
เออถ้าว่าอะไร
บอกเขาจะพากันไปเก็บเห็ดปวกอยู่ล
ไอ้พวกกันอยู่ในเมืองไม่เคย ไม่เคยเข้าป่าหาเห็ดก็อยากหาเห็ดเนาะมาอยู่เมืองนอก
โอ้ยจานี่มีเสพเสพเอ่อคลิปคนลาวมากตอนนี้จานี่มาอยากมีสามีคนลาว
อุ้ยสวยจังเลย
อู้ว้าวอุ้ยบ้านแถวนี้น่าอยู่เนาะมันมีเล็กหลังบ้านแบบนี้ไหม
สวยจังเลย
ปีปีนี้แท้น่าเห็นพาแม่ไปหาป่าเห็ดไข่มั่งเนี่ยปี
ที่ที่เราตรงนั้นน่ะเหรอจอรี่เล็กเหรอ
พาพาเออโจได้เล็กเหรอแม่
เออโอเค
แม่รู้ว่าป่าเห็ดไข่โอ้ยเดินเข้าไปหอม
มันต้องชื้นๆฝนหลังฝนตกเปล่าแม่
ก็จับ เออเออเนี่ยนะฉันฉันออกไม่มีคนเก็บมันก็จะเน่ามันก็จะออกนั่นแหละ
หันหน้ามาลูก
คุณยายโทรศัพท์มาจะใส่กระเป๋าให้นี่ถือทำไม
ในชื่อไหนห้ามมีผู้อยากโทษอยากทาย
บอละ นี่เด็กกับไทยให้ไปไปไปบอกคุณยายแพ้ไปบอกคุณยายจะเก็บยังไง
แกมาทางนี้
เก็บเลยแม่ก้มเก็บเลย
แพ้ เดี๋ยวคุณยายเก็บไอ้หัวเขียวๆไปกันนะเนี่ย
อย่าเก็บเขียวนะคะจ่ายเงิน
แม่ตามหลานไปสิคุณยาย
ตามหลานเหรอ
Make
อ่าไปดูเขาเก็บยังไงแม่เอาหน่วยซุกๆเหมือนเบิ้งแพ้ว่าแพ้ว่าเอาให้คุณยายดูสิเอามาข้างมาข้างนี้ฝั่งนี้นี่ไปไปข้างนี้
คนละข้างคนละข้าง นี่เหรออย่างนี้เหรอ
เออเออนั่นแม่จากได้แบบนั้นไหมล่ะนั่นเลยถือว่าสุกแล้วนั่นหรือมันก็ไม่สุกมากแม่ไปเรื่อยๆเด็ดยังไงเออเด็ดเลย
นี่เหรอ เด็ดยังไง นี่เหรอ
เอาแฟนมาทำให้คุณยายดูสิเลยก้น
อุ้ยไม่สวย
เออ
อู้ยายไม่เอาต้องเอาสวยๆเนาะ
เออสวยๆเออมันลายอยู่ยายยายยายมาทางนี้ยายเออเอาเอาอย่างช่างนั่นให้แพ้ว่า
หลบน้องนะ
It's okay นี่แม่แพ้ลูกนี้แม่หน่อยลูก
อีหลาอยู่ข้างนั้น
นี่แพ้ดูน้องดูน้องน้องจะแบบ
ลูกไม่สวยไม่เอากูกูวันนี้กูลูกไม่สวยกูไม่เอาแล้ววันนี้
เขาบอกน้องก็ฟูแพ้ ว่าน้องแพ้ลูกนี้สวยไหมสีนี้สวยสวยไหมเนี่ย
เออ เอาลูกสวยๆ
ไหน เออไปว่าข้าไปฝั่งนั้นไปงั้นไปแม่อยู่ฝั่งนี้คุณยาย
เขาก็เขาเขาก็ไม่เอาเหมือนกับกูนี่ละวะ
เออ แม่ไปเรื่อยๆมันหลายอยู่แม่เออเอาซุกๆอีหลีค่อยๆเอามันหลายคือหยังนี่เขาสิไปสร้างน้ำหนักเลยเขาสิคิดเงินตามน้ำหนักแม่ก็เอาหน่วยซุกๆตัว
นะ ที่ ที่
อืมอันนี้ปะซุกนี่หือเบิ้งหือเบิ้งนี่นี่หน่วยนึงนี่แม่แม่หน่วยนี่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 เออนี่นะเออ
เออ นี่เหรอ เออ
เออคุณยายได้หลายปันไดแล้วแม่ตะกร้านะโอ้คุณยายได้หลายเติบแล้วมวนกบตียาย
สิ มันกู
อืม
โอ้นู่นนี่น้อยนี่ละมันแสบ
เก็บไปนี่สิกินบ่กะวะ
กินตัวเอาใหม่พนักคนนั้นวะ
เอ้ยมาพี่สาวหลานสาว
มันเจ้าใหม่พนักคนนี้แม่
ฮ้อนบ่ยายอากาศดีเนาะแดดอยู่แต่มันเย็นๆมีลมมันติดทางเลยนี่นะติดถนนจ้ะถนนรถแล่นหาใจกันเฮ้ย หืมไหนลูก เออเนี่ยเหมือนเหมือนลูกที่คุณยายได้เลยลูก
แม่ทางฝั่งนี้แม่แม่ข้างหลังนี่ นี่นี่สวยๆแล้วแล้วแดงแดงนี่
ให้เราเก็บเองนี่บ่เก็บซอยเราได้เด้นี่
นี่
ตามอัธยาศัยเลยคุณยาย
โอ้แม่นี่ดูสิ นี่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมสวยนี่นี่แล้วก็อีกลูกหนึ่ง
อาด
แม่ต้องเก็บแบบนี้
มันจะสุกอีกเยอะเลยนะเนี่ย
นั่งไง เห็นไหม She understand what I said.
หาคนเหมือนกัน
น้อยน้อยๆนี่แหมแซ่บ
Yes.
เขาเจ้ากับพากันเก็บแต่หน่วยใหญ่ๆเจ้าของมันเก็บแต่หน่วยน้อยๆเต็มตะกร้าแล้วของคุณยายนะ เป็นไงคะคุณยาย
สนุกมากค่ะ
คุณยายสนุกมากเหรอคะ
You have to be home.
ฮะเอาแม่ถือตะกร้าหน่อยสิ ตะกร้าโชว์หน่อยสิคะ สองมืออุ้มเลยค่ะ วางข้างบนสิแม่
อุ้มอุ้มตะกร้าขึ้นมาใหญ่
เออ เห็นไหมล่วง
โอ้ ว้าว เต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ไหนดูสิคะโชว์สิคะ ไหนคะ
อ้าว my baby.
เอา
โอเค ม้วนละมันบ่เนี่ยพอแล้วเนาะ
เออ ไป
ไปครับนะ
อะไรคะคุณยายว้าว
นี่ไง
โอ้ my god พอใจไหม
พอใจ
เอายายไปเดินไปแพ้พาคุณยายเดิน ยายหิวข้าวแล้ว โอ้ยมือนี่จะเป็นมือคุณยายท้องคักเนาะ
Oh yeah, mine too. Look. Oh,
ไป ไปแม่ยัง
oh my god.
วันของยายทองใช่ไหมวันเนี้ย รถไปยังว่ามีรถ พามาร้านอาหารไทย พาคุณยายมากินเย็นตาโฟหมองเก้านี่น่ะ เอายายสเต็ปเด้อเก้า
กินข้าวค่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
คุณยายหิวข้าวก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟ
เกาเหลานะคะเกาเหลา แอนนี่เป็นงาน
โอเคแม่หยิบเลยแม่จะกินอะไรจะนี่อะไรเอานี่เหรอคะข้าวกุ้งโอเค อืม
ไม่แย่ก็จะเอานี่แล้ว
เออเอากิน
นี่ลูกเอา sauce uh, take your spoon to get the sauce. Take it more the Brooklyn you want more?
เอาช้อนสิลูกเอาช้อนตักสิเจ เนส
Come to get it ลูก
สวัสดีค่ะ หลังจากแม่ว่าพาคุณยายไปเก็บสตรอเบอรี่เมื่อวานนี่จ้ะ บัดนี้ พายายไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วพายายไปย่างห้าง แต่ก็พาคุณยายไปกินข้าว แม่ว่าเลยบ่ได้ปิดคลิปมื้อนี้แม่ตื่นเช้ามื้อนี้เมื่อวานนี่สตรอเบอรี่ที่แม่ว่าได้มานี่ สตรอเบอรี่ที่พาคุณยายไปเก็บมาเมื่อวาน เอ่อ ม้วนเก็บสตรอเบอรี่แล้วเอาสตรอเบอรี่ไว้หลังรถเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พาคุณยายไปย่างห้าง ไปเดินห้างอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมง เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็พากันไปอ่าพาคุณยายไปกินข้าว กลับมาฮอดบ้านส่วนจะแม่แพรว่าสิกลับฮอดบ้านบ้านเจ้าของไปบ้านพี่สาวว่ารถแม่แพรว่าจอดอยู่บ้านพี่สาวขับรถกลับมาบ้านนี่ประมาณ สามทุ่ม สตรอเบอรี่มันเลยสิเป็นแบบว่า บางลูกมันก็ สิเป็นอ่ามันมันซ้ำแม่จ้ะ แม่ว่าก็เลยเอาคัดพวกที่งามๆน่ะบ่ล้าง ใส่กล่องเข้าตู้เย็นสิกินค่อยล้าง แต่ส่วนที่บ่น้ำซ้ำแม่ว่ามันล้าง ล้างตัดขวนตัดหยังออกค่ะ แล้วก็แช่ freezer ไว้ แบบนี้ แข็งเป๊กเลยจ้ะ เช้านี้แม่ว่าสิเฮ็ดสมูทตี้ให้คุณยายกิน แล้วก็ สิใส่หยังใส่คอลลาเจน ให้คุณยาย กินตอนเช้า แล้วก็สิใส่นมถั่วเหลือง ใจให้คุณยายตอนนี้คุณยายบ่ได้ลงมาจ้ะ แม่ว่าลงมาก่อนไปส่งน้องแพรวาแต่เช้า กลับมานี่แหละค่ะแม่สมูทตี้ โอเคเดี๋ยวเฮ็ดสมูทตี้ต่อกันเลยจ้ะ แล้วแม่สมูทตี้ให้คุณยายกิน เบิ่งว่าคุณยายสิมักบ่ อืม โอ้แซ่บเดี๋ยวรอเบิ่งว่าคุณยายสิมักบ่ค่ะ เก็บไปคุณยายอืมสตรอเบอรี่ที่เก็บมาเมื่อวาน
โอ้เหรอเอาป้า
ปั่นใส่คอลลาเจน แล้วก็ปั่นใส่ นมถั่วเหลือง เออ นมอัลมอนด์ แหม
อืม
ใช่ปะ มักบ่
อืม
นั่นแหละหนูเอามาว่ามันมันมันอยู่ในรถโดดมันซ้ำแม่แม่
เลยไม่เรียกหรอ
หนูเลยเหลือกซุปสดๆแยกไว้บ่ล้าง
อืม
สิกินเฮาค่อยล้างแล้วซุปที่มันซ้ำๆหนูมาปาดหัวปาดหางซุปมันนั่นออกแล้วก็ใส่ฟรีเซอร์มันแข็งเวลาเฮามาปั่นมันก็สิเป็นน้ำแข็งให้เฮาจังซี่
อืม
มันสิกินง่ายเด้เพราะว่าแต่กับหนูเอาสตรอเบอรี่สดให้แม่แม่บ่ค่อยกินเด้เฮ็ดจังซี่กิน
กินแล้วมันแหยบคอเนาะ
เออนี่ใส่ใส่เออนี่ใส่คอลลาเจนให้แม่แล้วใส่โปรตีนให้นำแซ่บบ่
แม่เป็นไอเลย อืม โอ้แซ่บ
แซ่บบ่มักบ่
อืมมาก
เออดีเนาะเก็บมาหลายเนาะ
อืม
เออเอาเอากิน
แม่ยังว่า บอกก็ทิดว่าอาทิตย์หน้าจะชวนเขาไปอีกมวน <laughs> บ่ไกล
<laughs> มันสิบ่ไหวซะติ
เอาสิว่าบ่
เฮาต้องไปเบิ่งไปเบิ่งอันแปลงอื่นมันมีหลายมันมีหลายสวนอยู่
เหรอ
จ้ะเอากิน
ไปเก็บมาถิ่มไว้
เออมักเนาะ
มาก
อืมเอาเอา
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ